มากันที่กรณีผู้ปกครองร้องเรียนนะคะหลังจากลูกสาวนะคะถูกคนอ้างว่าเป็นหมอดูผ่านทาง Facebook ค่ะหลอกให้ถ่ายภาพโป๊แล้วก็ภายหลังนำมาสู่การแบล็กเมลนะคะล่าสุดค่ะคุณปวีณาหงสกุลพาครอบครัวของน้องเข้าพบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ คุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะได้พาคุณพ่อคุณแม่ของน้องวัย สิบเอ็ด ปีเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตค่ะไปให้ข้อมูลแล้วก็ขอให้สั่งการให้ช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะคนร้ายเนี่ยอ้างว่าเป็นหมอดูหลอกน้องวัย สิบเอ็ด ปีถ่ายภาพโป๊ส่งไปให้ตั้งแต่ตอนที่น้องอายุ แปด ขวบเท่านั้นค่ะอ้างกับน้องว่าเพื่อดูดวงนะคะว่าโตขึ้นน้องจะได้เป็นหมอหรือเปล่าค่ะ
โอ้เป็นอุบายที่สามารถหลอกกับเด็กที่ยังไม่มีความรู้เท่าทันผู้ใหญ่บนโลกออนไลน์ได้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้มีการสอบปากคำเด็กหญิงผู้เสียหายแล้วพร้อมกับมีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุคาดว่าเหยื่อเนี่ยจะถูกหลอกอีกหลายคนไม่ใช่แค่น้องคนนี้คนเดียวครับ
เดิมทีเนี่ยมีการล่วงละเมิดทางเพศนะครับแล้วอย่าลืมว่า น้องๆเหล่านี้นะครับอาศัยเขาอาศัยช่องโอกาสที่ น้องๆเหล่านี้นะท่องอยู่บนเว็บท่องอยู่บนหน้าจอนะอยู่ โดยใช้เวลาส่วนมากอยู่บนหน้าจอเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็ต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับนะช่วยดูบุตรหลานสำคัญสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ย เวลาเกิดเคสอย่างนี้นะครับนะผมเองเนี่ยเสียใจนะครับแต่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราพยายามใช้แนวทางป้องกันนำการปราบปรามให้มากนะครับเพื่อไม่ให้เคสอย่างนี้เกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับก็ต้องฝากเตือนนะครับผู้กระทำความผิดนะครับวันนี้ไม่ว่าท่านจะใช้เว็บใช้ออนไลน์อะไรต่างๆวันนี้เรามีข้อมูลเราเรามีเครื่องมือในการติดตามสืบสวนทั้งหมดนะครับ
โดยคดีนี้นะคะเมื่อวานพ่อแม่ของน้องวัย สิบเอ็ด ปีเนี่ยได้เข้าไปร้องทุกข์กับคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาค่ะว่าเมื่อสามปีที่แล้วตอนที่น้องอายุ แปด ขวบเท่านั้นมีคนร้ายใช้ Facebook นะคะมาทักแล้วก็พูดคุยตีสนิทอ้างว่าเป็นหมอดูก่อนจะหลอกให้น้องถ่ายรูปโป๊เปลือยส่งไปให้โดยอ้างว่าจะใช้ในการดูดวงว่าโตขึ้นเนี่ยน้องจะได้เป็นหมอหรือเปล่าค่ะพร้อมกันนี้ก็ได้มีการถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนบอกข้อมูลส่วนตัวไปให้หมดนะคะซึ่งคนร้ายเงียบหายไปจนกระทั่งวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งทักแชทมาหาน้องแล้วก็ส่งรูปโป๊เปลือยพร้อมกับบัตรประชาชนน้องจำได้ว่าเป็นภาพที่เคยส่งไปให้หมอดูเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะปรากฏว่าผู้ใช้ Facebook ที่ทักมาเนี่ยก็ข่มขู่แล้วก็ให้น้องเนี่ยส่งรูปโป๊เปลือยให้อีกถ้าไม่ทำตามจะส่งรูปที่มีอยู่นั้นไปเผยแพร่ค่ะ
เขาอยู่บ้านคนเดียว เล่นอะไร
เล่นโทรศัพท์เออเล่นไอจีค่ะ
เออ แล้วยังไงต่อ
แล้วมีคนเขาทักเข้ามาหาน้อง
อ่าฮะ
ทักมาหาน้องว่าเป็นหมอดู
เขาบอกเขาเป็นหมอดู
ใช่ค่ะเป็นหมอดูเป็นหมอดูดวงค่ะ
อะไรไงอ่า ฮะ
ก็เลยทักมาหาน้องว่า
อ่า
โตขึ้นน้องอยากเป็นอะไร
อืม
น้องก็เลยบอกว่า น้องอยากเป็นหมอ
อยากเป็นแพทย์
ค่ะ อยากเป็นหมออยากเป็นแพทย์
อืม
ถ้าน้องอยากเป็นหมอเป็นแพทย์ น้องก็ต้องถอดผ้านะคะ เออถอดผ้าตรวจตรวจร่างกาย
อืม อืม
ค่ะ น้องเขาก็เชื่อ เขาก็บอกน้องถอดเสื้อผ้า น้องก็เชื่อที่น้องก็เลยบอกกลับเข้าไปว่า
อืม
ถ้านั้นน่ะหนูขอดูหน้าพี่หน่อย
อืม
พี่เขาก็ไม่ได้ส่งให้ ไม่ได้ส่งรูปให้แต่ส่งรูปผู้หญิงเป็นแก้ผ้าเหมือนกัน
แต่ก็ส่งรูปผู้หญิงฮะ อืม
คือจะบอกน้องเพื่อว่าให้ทำแบบเนี้ย ให้ให้ทำแบบนี้นะ แก้ผ้าแบบนี้นะ ถอดผ้าแบบนี้นะ แล้วพี่จะดูหมอ
อืม
ดูดูหมอดูให้
อืม
ว่าน้องจะได้เป็นหมอหรือเปล่า
เนี่ยครับแม่ของเด็กผู้เสียหายเนี่ยบอกอีกนะครับว่า สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา Facebook ที่ว่านี้ก็ทักมาหาลูกสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อมา เก้า กุมภาพันธ์พบว่ามีการนำรูปโป๊เปลือยของลูกสาวไปเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ส่งไปให้เพื่อนที่อยู่ใน Facebook แล้วก็มีการระบุข้อความด้วยนะครับว่าประกาศขายตัวจนลูกสาวเกิดความอับอายรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็เข้าขอความช่วยเหลือกับคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีครับ
หลังจากรับเรื่องเบื้องต้นแล้วนะคะคุณปวีณาค่ะได้ประสานไปยังพันตำรวจเอกคงศักดิ์ปานน้อยผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่ค่ะให้นำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีนะคะซึ่งวันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่เพิ่งผ่านมาคุณปวีณาก็เลยพาคุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้เสียหายเข้าพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะเพื่อให้ข้อมูลแล้วก็ขอให้ช่วยเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะก็เชื่อว่าสังคมก็เอาใจช่วยเพราะว่ามันเลวร้ายกับน้องมากๆเลยนะคะ
ครับ